สวัสดีครับพี่น้องเราก็สบายดีมาพอกันแล้วกับพอบานลาวสาวไทยนะพี่น,อน้องเนาะมื่อนี้เป็นวันที่สองเนาะเดือนที่สิบเอ็ดปีสองพันสิบสี่พี่นอ้องเมื่อนี้มาพอกันอยู่ที่เดอะมอเห็นครามีงานยังพอบานเลาวมาเมืองว่าเขาขายอย่างคนขึ้นเมืองายแต่มาเมืองเป็นเขาขายเพิ่อ,อยังเป็นสมุดเนะาะว่าว่า คนไทยเนี่ยคนมกอ่านหนังสือเลยสื่อกันเต็มเลยบ่เคยว่ยบาบ่คิดว่าหนังสือจะมีคนมาสื่อไม่ยังหลายขนาดนี้คนอีกย่างคนหลายอย่างพี่น้องเลยเดอะมอ,อนเนี่ยวันนี้มันเ,เป็นวันเสาร์พอดีเนาะหลายครับพี่นอ้องเมื่อวานเออเขามักอ่านหนังสือเลยหนูหนังสือ,นนอคนมาสื่อเต็มเลยหนังสือ,อยังโอ้โห nhiều nữa, đang xú, đi chả quậy, đà lốp, đang xú, đang xú, đỉnh, uuu, nhiều ลอยยิบเอ็ดบบทดีแต่พูดไม่ลงมือทําก็เท่านั้นสบายใจมหานครนังก็มีไพรินหนังมีนังโสดลถแทบก็มีเออเนหานี่เนหาเป็นหนังหนึ่งปัตนาหวนสตารัก เล็กน้อยของไทนสุดยนอดนันงจีนก็มีด้วยพี่นังเดยนิ่ยายจีนก็มีพิ่ยายไทยก็มีเพื่อนกินผู้ภาเนี่ยเป็นนังจีนนังเหมือนเคยเคยดูอยู่จิวชงจือก็มีสุดยอดเนาะเพื่อนมากอ่านหนังสือดีเลย คนก็าย่ไายพี่น้องคนไลยเดี๋ยวมอีไมาไล้คนก็ไล่เดือกมันอยู่หลายหลายเลยซื้อแต่เราก็ซื้อไปซื้อไปเป็นหลายหลายอันนั่นเลยหลายหัวเดียบหัวหัวหนึ่หัวมัฟังทั้งเมียก่อนต่อแถวกันซื้อเลยต่อแถวกันซื้อเลยนั่นเนาะ ซื้อความสำเร็จซื้อธุรกิจนนอะไเป็นยังรถดีเป็น,ดดปนยังเน่ะคืออีช่างเพื่อนของเล่นเด็กตุ๊กตางานเด็กเด็นนะ หายไม่ลูกดูกับุบบบคิดว่าเพิ่นซีมักอ่านหนังสือขนาดนี้เนาะดูต่อแถวกันซื้อหนังสือถ้าถ้าสมมติเพิ่นต่อแถวกันซื้อของซื้อของขายแบบนี้ขึ้นซีแบบรวยเลยเนาะโอ้โหต่อแถวกันซื้อหนังสือเปิดเปิดเปิด เป็นหนังนะคนถอดมารหนึงสื่อเนี่ยกอดแถวกันกี่แถวอ่ะกอดแถวกันสือหนึ่งสองสามสี่แถวโอ้โหกอดแถวกันรอสื่อของ อันเดิมจริงอีทีแถวหนึ่งตู๊ตฟังนี่อิดเกือบดิซื้อไปเป็นรถเค้นแบบนี้เลยพี่น้องไม่ได้มาเนี่ยซื้อที่เป็นรถเค้นแบบนี้นี่จะนังสื้อแ่วนี้นเนจ้าเห็นปะ ซื้อเป็นรถเขเหมาเลยนะโอ้โหแ่าคนสอบมานเนาะซื้อเป็นรถเลยเป็นยังนนะส,สนุกสนานอ่านเล่นอ่านอินเทรนโอ้โหอนะไรนีเนาะ บ้านเราก็จะเดินออกแล้วพี่น้องเอ้ยคนเดินไล่หน่ายไล่ไล่เลยเดี๋ยวมาพี่น้องมาทำยังไงเสวนสนุกคนเดินไล่ดีรถดีอันนี้คืออย่างนี้รถดีคือองกืองเฮ้รถดีอะไรวะ สวนเด็กเล่นนะโออออออ๋ออเอเล่นนะเนี่ยวันล้ายนะไม่ร้อนด้วยานสุดจริงๆวนี้วันเสาร์นะพดแน่นเปี้ยเลย ทางของคนเต็มแล้วนะจ้าคนเดินคน,คนไลน่ดิพี่นอ้องคนไลน่บอสคนไลน่อะไรหรือว่าคนเดินเยอะอีกอ้าวไปประสาทหนีหน้พี่น้องหน,าน้าผู้วมาแล้วพู้ดีมากสื่อของในนวลเลยมาถ่ายเหมือนว่าคนใหม่บางอย่างคือหลวงคือหลายแท้ เป็นมาเห็นยังไม่เห็นหม่องฟันสื่อหนังสือสื่อเป็นรถสื่อเป็นรถเข็นน่ะสองสามลูเข็นน่ะอู้ยูบักอ่านหนังสือขนาดนี้เน,นาะเหตุเพราะประเด็นในคนอ่านหนังสือเยอะนี่ประเด็นที่จะเลิศบอกว่าคนจะฉลาดยี้นีู่หลานมันตนนน้นเดือดเนาะไอโฟนไอโฟนขายดีดีอ่ะกดตัวเด้อมไปนอนเด้องให้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเนาะนกดกระดิง่งให้แน่กระดิ่งกริงกระดแล้วเป็นทางเ้อสวัสดีครับสบายดี